มีนิทานจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ห้า เรื่องนะคะ ตามรายละเอียดนี้คือเรื่องอาชีพในฝันของโตโต้ เรื่องผลไม้สดสะอาด เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องสัตว์โลกผู้น่ารัก เรื่องยานพาหนะน่ารู้ แล้วก็มีกิจกรรมท้ายหน่วยทั้ง ห้า เรื่องนะคะ นี่คือหนังสือเสริมประสบการณ์จากคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นได้กับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมเรื่องแรกกันนะคะ เรื่องอาชีพในฝันของโตโต้ค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ จะมี กดคำว่าฟังหน้าแรกแล้วก็ถัดไป เรากดฟังเสียงกันดูนะคะ
อาชีพในฝันของโตโต้
ค่ะ เรากดคำว่าถัดไปนะคะ ก็จะมีคำนำนะคะ แล้วก็สารบัญค่ะ เป็นหนังสือเสริมประสบการณ์ แล้วก็คำชี้แจงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่อง เราสามารถเล่าให้ลูกเราฟังเอง โดยผู้ปกครองเป็นผู้เล่า หรือว่าเราจะให้นิทานเล่าด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ กดคำว่าเล่าเรื่องค่ะ
คุณพ่อครับ วันพรุ่งนี้คุณครูให้ออกไปเล่าอาชีพในฝันของตนเอง ผมไม่เคยใฝ่ฝันอยากจะมีอาชีพ ผมว่าเป็นเด็กตัวเล็กดีที่สุด คุณพ่อว่าจริงไหมครับ
ค่ะ
โตโต้พูด
เมื่อฟังเสร็จแล้วนะคะ
โต
เรากดหน้าถัดไปโดยเราให้กดเล่าเรื่องค่ะ ก็จะมี
อาชีพอะไรจ๊ะ
ปริศนาคำทายนะคะดูรูป
เด็กๆจ๋า ช่วยบอกที
เด็กๆก็จะได้คิดค่ะ
ลักษณะ สำคัญมี เสื้อคลุมยาว ผ้าปิดจมูกและปาก ยา เครื่องตรวจฟัง
ค่ะ เด็กๆก็จะได้คิดนะคะ ก่อนที่เราจะกดหน้าต่อไป เราก็ให้เด็กฟังแล้วก็คิด เอ๊ะ ว่าคืออาชีพอะไรนะ และเราก็จะเฉลยในหน้าถัดไปค่ะ เมื่อให้เด็กเดาแล้วและตอบคำถามแล้วนะคะ ลองดูว่าถูกต้องหรือไม่
อาชีพคุณหมอ โตโต้ตอบ
ค่ะ นี่คือคำตอบของอาชีพที่เมื่อกี้นะคะเป็นปริศนาคำทาย
โตโต้คิดว่า คุณหมอเป็นอาชีพที่
แล้วก็จะมีอาชีพหลากหลายอาชีพนะคะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ให้เด็กลองคิดโดยดูจากปริศนาคำทายนะคะ เด็กได้ใช้ทักษะการฟังแล้วก็พูดค่ะ และเมื่อจบนิทานนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะการฟังค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูจุดประสงค์การเข้าใจความหมายของคำข้อความและประโยคนะคะ กิจกรรมคือบอกชื่อตัวละคร เดี๋ยวเราลองเล่นกันนะคะ
ข้อหนึ่ง อาชีพในภาพใด มีหน้าที่รักษาอาการเจ็บป่วยของคนไข้ ให้หายได้
ค่ะ เราก็จะเลือกนะคะ มีคุณหมอนักดนตรีแล้วก็พ่อครัวค่ะ
ตัวเลือก ภาพที่หนึ่ง คุณหมอ
ค่ะ
ภาพที่สอง นักดนตรี ภาพที่สาม พ่อครัว
แล้วก็กดเลือกตัวเลือกนะคะ ตรงกลมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกส่งคำตอบค่ะ ผู้ปกครองสามารถกดช่วยเด็กๆได้นะคะ เด็กๆก็จะได้เลือก ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะ และถ้าถูกต้องก็จะมีรูปของขวัญนะคะ แสดงว่าคำตอบของเราที่เลือกนั้นถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวลองเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ฟังคำถามค่ะ
ข้อสอง อาชีพในภาพใด มีหน้าที่ส่งจดหมาย ตัวเลือก ภาพที่หนึ่ง ตำรวจ ภาพที่สอง บุรุษไปรษณีย์ ภาพที่สาม ชาวนา
ค่ะ เราก็เลือกนะคะ และเราก็ส่งคำตอบเหมือนเดิม นี่แหละค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่ได้ฟังนะคะ เราก็จะมีคำถาม แล้วก็กดตัวเลือก แล้วก็ส่งคำตอบเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมีผลการทดสอบด้วยนะคะ ผลการทดสอบการเรียนรู้คือได้กี่คะแนน คะแนนเต็มจากเท่าไหร่ มีข้อทั้งหมดกี่ข้อนะคะ เราก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเฉลยค่ะ นี่ค่ะ คือเฉลยนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เรากดหน้าแรกใหม่ เราสามารถเลือกเรื่องได้นะคะ นี่คือเรื่องผลไม้สดสะอาดนะคะ รูปภาพสีสันสวยงามนะคะ เหมาะกับเด็กๆค่ะ แล้วก็จะมีปริศนาคำทายเหมือนเดิม เด็กๆก็จะสามารถคิดแล้วก็ตอบคำถามได้นะคะ และเมื่อเด็กๆตอบคำถามแล้ว เฉลยจะอยู่หน้าถัดไปนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็น แบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆก็จะสามารถลองผิดลองถูก แล้วก็ส่งคำตอบได้ เด็กๆจะได้รู้เลยว่าคำตอบที่ตัวเองได้เลือกนั้นถูกต้องหรือไม่ค่ะ มีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ และเมื่อเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าออกจากโปรแกรมค่ะ ยืนยันการออกจากโปรแกรม